มันลามมาแถวนี้เนี่ย โยกไปเร็วกลับบ้านหันมาหันมากลับบ้านแล้วหันมาได้ยินเสียงไหม
ได้ยินแล้วไหม
มาได้ยินเสียงไหม
รอไป
มาอยู่กับเรานะ
เอาไหม เดี๋ยวรีบไป
ของดีกว่าว้าวนี่ไง เฮ้ยตุ๊กตาอะไรอ่ะน่ารักจังเลย เอ๊ะของใครน่าเอามาวางตรงนี้อยากได้จังเลย ไปเรียกพี่ใหม่มาดูดีกว่าเผื่อพี่ใหม่จะซื้อให้
อะไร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 
ดูดูดู
มีอะไร ไหนเอา
เออนี่
อ๋ออยู่ไหน
นี่ตุ๊กตาเนี้ยหนูอยากได้อ่ะ
เฮ้ยเกลลี่ทำไมน่ารักขนาดนี้
พี่ใหม่หนูอยากได้อ่ะเอาได้ไหม
เออแต่ว่าเกลลี่มาวางอยู่ไว้ตรงช่องทิ้งขยะอย่างเงี้ยของใครก็ไม่รู้ถ้าไปหยิบมาแล้วเจ้าของเขามาตามเราไม่เจอทำยังไง
ว่ามันอยู่ที่ทิ้งถังขยะนะคะแสดงว่าไม่มีคนเอาแน่ๆเลยเขาเลยมาทิ้งไว้ขยะตรงเนี้ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าไม่มีเจ้าของแล้วเราก็เอาไปก็ได้นะ
เย้
เอ๊ะแต่มิมี่ทำไมเห่าดีจังปกติออกมาหน้าบ้านเหม็นจะเห่าเลย คงไม่มีอะไรหรอกหยิบมาเลยหยิบมาเลย
มาอยู่กับเรานะ ขึ้นไปข้างบนเลยนะ นอนตรงนี้นะน้องรักเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเธอเอง ผมผ้านะ ชื่อน้องอิงดีกว่า นอนเลยนะน้องอิง
เกลลี่นอนหลับตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำมันวังเวงจังเลย เฮ้ยมันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เกลลี่เอาไปไว้บนที่นอนไม่ใช่หรอ แปลกๆนะ เกลลี่
อะไรพี่ใหม่
ตุ๊กตาอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะพี่ใหม่ทำไมหรอหนูนอนก่อนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเสียงดังทำไมเนี่ยคนจะหลับจะนอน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 
เกลลี่แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำอะไร
ก็เมื่อกี้พี่เข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปเจออยู่ในกระจกอ่ะ
พี่ใหม่พูดไปเรื่อยนะหนูนอนกอดอยู่มันจะไปอยู่ในห้องน้ำได้ยังไง
งั้นเกลลี่ก็มาดูสิ
ได้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไหนไหน ถ้ามันไม่มีนะ
เกลลี่ดูสิมันอยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ยพี่ใหม่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้พี่เจออยู่ตรงนี้
ไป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 นอนเถอะไปพักผ่อนไป
อะไรอ่ะ
ฝันแล้วมั้งเนี่ยไปไป ไปนอนแล้วไม่ต้องเสียงดังนะเกียวขอนอนก่อนยังไม่ได้นอนกลางวันเลย
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ก็อยู่ในห้องน้ำจริงๆก็เจออยู่อ่ะ
อย่าเพ้อเจ้อนะพี่ใหม่
เออ
ตุ๊กตาอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวไปกับพี่เกลลี่แล้วกันพี่เกลลี่ชอบเล่นตุ๊กตามากเลย เจ้ามีเห่าอะไรเนี่ย อ้าวไหม เกลลี่ เกลลี่ อะไร
อย่ามาใกล้หนู
ทำไมอะลูก
อย่า ก็ตุ๊กตาตัวเนี้ยเกลมาไปเก็บที่ถังขยะมาแล้ว
น้องหลับอยู่อย่าเสียงดังเนี่ยแม่ไปเจอมาตรงที่เขาวางขยะข้างรถเราอะสีขาวอะแล้วแม่ก็เลยไปเอามาดูสิน่ารักมากเลยลูก
แม่มันไม่น่ารักเลย
น่ารักสิลูกดูสิเนี่ยเหมือนของจริงเลยตัวเท่าเด็กแรกเกิดเลยนะลูกแม่ชอบมาก
แม่แต่เมื่อกี้เกลลี่ก็หยิบมานะ
โอ้ยอยากหลอกแม่ใช่ไหมหลอกแม่ใช่ไหม
แม่ไม่ใช่
นี่เห็นว่าแม่ได้ตุ๊กตาตัวใหม่มาให้น้องใช่ไหมอยากได้สิโอเคแต่แม่สั่งให้น้ำตา ไม่จ้า เสียงดังน้องนอนอยู่
เอาไปไว้ที่อื่นเลยไม่ต้องมาไว้บ้าน
ถ้าน้องตื่นเรียกน้องไปเอาที่แม่นะจ๊ะเข้าใจไหมลูก
โอ๊ยแม่เอามาได้ยังไงก็เมื่อกี้เกลลี่ก็เก็บมาแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยฉันนอนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกลลี่เกลลี่ตุ๊ก
โอ๊ยพี่ใหม่อะไรเนี่ย
เกลลี่ตุ๊กตามันอยู่ตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงเตียงนอนพี่อะเกลลี่
มันก็อยู่เนี่ยพี่ใหม่มานอนเดี๋ยวนี้เลยมานอนเป็นอะไรเนี่ยนอนเลยหนูจะนอนไม่ได้นอนสักที
เกลลี่เสียงเหมือนคนวิ่งมาเลยอะ
พี่ใหม่หลอนไปละพี่ใหม่มานอนตรงนี้เลยให้หนูไปนอนด้วยไหมมานอนเลย
เอาตุ๊กตาของเธอให้มันหลับไปเลยคุมโปงไปเลยพี่ไม่อยากเห็น นอนดีกว่า เฮ้ยอย่ามาหลอกหลอนฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว เอ๊นี่คุณ
มันลามมาแถวนี้เนี่ย
โยกไปเร็วกลับบ้านธันวาธันวากลับบ้านเร็วธันวาได้ยินเสียงไหม
หา ได้ยินแล้วไหม
ธันวาได้ยินอยู่ไหม
เดี๋ยวไป
ป้าธันวาเดี๋ยวพี่ใหม่พาธันวาไปเล่นสไลเดอร์นะ ไปเร็วไปเร็วไปเลย ไปธันวาขึ้นไปเล่นเลย เล่นกับน้องดีกว่า
จะไปด้วยเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้แหละ
โอเคมาเร็ว ไปเลย
เฮ้ยอากาศดีงี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้งวันนี้ก็อากาศดีที่ก็โล่ง เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว ตามมาอยู่เนี่ย ไม่ ไม่ ไม่
โอ้ยเล่นด้วยกัน
เฮ้ย
อะไร
Listen listen
อ๋อ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ฟังดู หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่เห็นจะได้ยินอะไรอยู่เป็นอะไรเนี่ย ไปเล่นกับน้องเร็วเนี่ยน้องสนุกอยู่เลย
ไม่มานั่งตรงนี้มา
ทำไม
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องอ่ะถือไว้ ไปไปกันเถอะไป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 วู
อ้าว้ อะไร เสียงอะไรไม่เห็นได้ยินเลย อุ้ย โยกอุ้ยเสียงอะไรอะโยก โยกมานี่เร็วกลับบ้านไม่ได้แล้ว โยกไปเร็วกลับบ้านธันวาธันวากลับบ้านเร็วธันวาได้ยินเสียงไหม
หา ได้ยินแล้วไหม
ธันวาได้ยินอยู่ไหม
เดี๋ยวไป
หนูอยากเล่นสนามเด็กเล่นที่นี่จังเลยค่ะ
วันนี้ไม่มีคนเลยดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ เล่นได้ไหมคะ
ไปเล่นสไลเดอร์กันปะ
ไป
เล่นได้สิ เกลพี่เล่นด้วยสิ
ได้ค่ะโอ้สนุกมากเลย
โอ๊ย เจ็บ มันหมุนได้ด้วยเหรอ
มันต้องหมุนข้างในเฮ้ย พี่ลินได้ยินเสียงอะไรไหม
เดี๋ยวนะ แต่พี่บ้าหรือเปล่าแกได้ยินเสียงเหมือนดนตรีไทยปะ
ใช่หนูก็ได้ยิน
อ๋อเมื่อคืนเพิ่งดูหนังผีมาเกล มันลามมาแถวนี้เนี่ยมันลามมาแถวนี้เนี่ย